ฮอสปอร์ตสวัสดีครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แอสตันวิลล่าพบกับวูฟแฮมป์ตัน บอลคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกีฬาวิลล่าปาร์คเวลาตีสามตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับ แอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอดฮอสปอร์ตแหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติและกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอดฮอตสปอร์ตเท่านั้นสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับเจ้าถิ่นสิงห์ผงาดทำผลงานได้ดีขึ้นมาเล็กน้อยหลังจากอูไนเอมิลี่เริ่มปรับทัพและทำการบ้านมาเป็นอย่างดีหลังจากบุกเอาชนะไก่เดือยทอง Tottenham Hotspur ในนัดล่าสุดได้อย่างเฉียบขาดส่วนเกมนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองนั่นก็หวังจะคว้าชัยอย่างต่อเนื่องให้ได้เพื่อเกาะกลุ่มโซนกลางตารางต่อไปดูทรงแล้วหากทีมนะครับยังคงฟอร์มเก่งแบบนัดก่อนมีโอกาสคว้าชัยได้สูงเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนทัพหมาป่าวูฟแฮมป์ตันฟอร์มที่ผ่านมาในลีกไม่ดีเอาเสียเลยถ้าไม่นับเกมอุ่นเครื่องที่ชนะมาติดๆกันและล่าสุดเพิ่งเปิดลังพ่ายให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบน่าเจ็บใจส่วนเกมนี้หากยังขาดความคมในการจบ score และยังเล่นไม่รัดกุมอาจจะยากที่จะได้ชัยชนะนะครับเพราะเจ้าถิ่นมีเกม pressing ที่รวดเร็วเหลือเกินนะครับและซึ่งหากเปรียบเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นแล้วมองว่าทั้งสองทีมมีดีทั้งคู่แต่นาทีนี้ยังไงก็ต้องมองว่าทัพเจ้าถิ่นสิงห์ผงาดยังมีผลงานที่ดีกว่าเล็กน้อยแต่ถึงอย่างนั้นนะครับฝั่งทีมเยือนทัพหมาป่าก็น่าจะทำการบ้านมาอย่างดีหลังแพ้ในนัดล่าสุดนะครับดูทรงแล้วงานนี้น่าจะกินกันลงยากคาดว่าจะเสมอกันไปและแบ่งกันไปคนละแต้มนะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมป์ตันด้วย score หนึ่งประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผมแล้วไปต่อกันที่คู่ที่สอง Crystal Palace พบกับ Tottenham Hotspur เวลาตีสามตรงเช่นเดียวกันนะครับเตะที่บ้าน Crystal Palace สนามเซลเฮิร์ตพาร์คสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับเจ้าถิ่นปราสาทเรืองแก้วถือว่ามีกำลังใจที่ดีนะครับกับการชนะมาในแมตช์ล่าสุดแต่การมาเจอคู่แข่งที่โซเซแพ้มามันหมาดงานนี้จะประมาทไม่ได้นะครับเพราะดูแล้วคงมาพร้อมเพื่อล่าแต้มกลับไปอย่างแน่นอนงานนี้ทีมน่าจะดูเชิงและรอสวนกลับมากกว่าในสถานการณ์แบบนี้นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนไก่เดือยทอง Tottenham Hotspur บอกเลยว่าฟอร์มตอนนี้แผ่วลงไปเยอะนะครับหลังจากแพ้มาในเกมล่าสุดและฟอร์มก่อนหน้านี้ก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับงานนี้คาดว่าทางกุนซืออันโตนิโอคอนเต้น่าจะจัดการอะไรบางอย่างภายในทีมเพื่อให้กลับสู่เกมที่ดีอีกครั้งไม่อย่างนั้นโอกาสยึดตำแหน่ง top four น่าจะยากขึ้นไปอีกนะครับหากเปรียบเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับทางด้านทีมเยือนไก่เดือยทอง Tottenham Hotspur ดูดีและมีภาษีกว่า ทั้งตัวนักเตะที่มีความสามารถแต่งานนี้บุกเพลินอาจจะโดนสวนกลับจากทางเจ้าถิ่นแบบจุกๆเอาได้เหมือนกันนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ยังเชื่อว่าอันโตนิโอคอนเต้มีดีน่าจะกู้หน้าตากลับมาชนะได้อีกครั้งเพื่อสู้แย่งตำแหน่ง top four ต่อไปนะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้ Crystal Palace เปิดบ้านพ่ายให้กับ Tottenham Hotspur ด้วย score ศูนย์ประตูต่อสองฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกับสองทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ